เกียกี้บ่มีโอกาสในครอบครองครับเมื่อเดี๋ยวนี้มันถูกลงแล้ว ราคาพอจับต้องได้แล้วก็บ่ควรพลาดโอกาสครับผมตัวแบบนี้
เนาะฮ้อยนุเนาะ เอา
นี่ครับบ่าวต้อมครับ ตัวนี้ผู้ใดอยากได้ควายใหญ่ควายยักษ์คือเจ้าสัตว์ดำนี่ครับบ่ควรพลาดครับผมเกิดจากแม่ไส้ยักษ์ครับผม
ครับ
ครับผมตัวนี้เป็นแม่ลูกผสมนะครับเด้อท้องกับเจ้ามังกรฟ้าครับมังกรฟ้าเป็นควายเผือกครับผมแม่เป็นควายมูร่าห์ครับผมส่วนสูง 155ครับผม
เพิ่นมีลูกเดินตามตัวนึงเนาะ
ครับเดินตามตัวนึงเป็นลูกตัวผู้ครับ ตัวนี้ก็คืออนาคตพ่อพันธุ์ได้เลยครับ เพิ่งจะได้10 มื้อนี้ได้ครับบ่าวต้อมครับ
อู้คือไงนะครับฮ้อยนุ
ครับ
ฮ้อยนุสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ่าวต้อมครับมื้อนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอกควายฮ้อยนุครับผม มื้อนี้ได้ควายใหญ่ควายยักษ์มาฝากพี่ฝากน้องครับใหญ่ได้ๆใหญ่จะสวมหัวคนครับผม
คลิปนี้มีจากรายการครับฮ้อยนุ
คลิปนี้มีแม่ใหญ่ๆ3รายการครับผม
อุ้ยจากสิว่างไหนเนาะ
โอ้ 4รายการบ่าวต้อม4รายการ แม่ใส่ใหญ่ใส่ยักษ์
เอาฮ้อยนุพิมพ์ที่ยูและเบอร์โทรให้พี่น้องนะครับ
ครับอยู่บ้านวังคูณตำบลกุดสะเทียนอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับผม เบอร์โทรติดต่อ 092-967-6988 ครับ
ครับฮ้อยนุให้ละเอียดของโคมแรกนะครับ
ครับผมโคมแรกนี่ก็คือเป็นแม่ลูกผสมจับสารบัดครับผม ก็คือเพิ่นว่าตัวนี้เป็นสายดาวซีพี่ครับแม่ใหญ่ๆเนี่ย มีลูกเดินตามตัวนึงเป็นลูกเจ้านโมครับเจ้านโมเป็นลูกบิ๊กอุทัยครับแม่สูง155ครับบ่าวต้อม มีลูกเดินตามตัวหนึ่งเป็นลูกตัวเมียครับ ตัวนี้ประวัติเคยส่งลูก165มาแล้วครับตัวนี้ครับตัวเอ้ยเพิ่น
โอ้พี่น้องควายใส่ยักษ์ของแท้เด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ฮ้อยนุเปิดแบงแบบให้พี่น้องได้เรียกสันแบบจุกๆเลยครับ
แมนครับมีแต่ตัวใหญ่ๆครับให้บ่าวต้อมสาดกล้องไปให้พี่น้องเบิ่งครับมีแต่ใหญ่ๆเลย ไว้ซีแม่ซีลูกครับผม
<laughs> เอาพี่น้องครับกันผมทายบ่องไหนบ่ชัดเจนเด้อให้เบิ่งหน้าคอกกับทางฮ้อยนุเด้อครับ
แม่นครับมาปิดกันหน้าคอกมาจบกันหน้าคอกก็ได้ครับ
ควายมีตุ๋ยใหญ่แม่พี่น้องอยากสิว่าจังใดใหญ่อีหลีนะครับ ฮ้อยนุแม่ใหญ่ใส่ยักษ์สิฮ้อยนุเปิดให้พี่น้องแพงบ่ครับ
ผมเปิดไว้320,000 บาทครับผม ก็เรียกจักสิว่างใดผมก็ซื้อมาแพงกันเนาะครับเนาะคือว่ามันมักของเพิ่นแล้วเฮาบ่ซื้อก็บ่ได้ไหมครับ คนมักซื้อนะขายบ่ได้ก็เลี้ยงไหมครับพี่น้องผู้ใดมักคือกันก็ค่อยโทรมาต่อรองนะครับเด้อครับแม่ใหญ่ๆใส่ใหญ่ๆครับผม
โอ้ตะกี้นี่ราคาเป็นล้านนะฮ้อยนุ
ตะกี้ตัวนี้เขาจะเคยกันให้กันฮอดล้านหาครับผม ครับ
โอ้พี่น้องเบิ่ง
เจ้าแมงโก้เด้ควายตัวนี้ซื้อแมงโก้
ครับลูกสาวเพิ่นซื้ออย่างฮ้อยนุ
ฮะ
ลูกสาวเพิ่นซื้อว่าไหนครับ
ซื้อหมูเด้งครับผม
ได้จากเดือนแล้วครับลูกสาวเพิ่น
ลูกสาวเพิ่งจะ3 เดือนครับ2 เดือนกว่าสิเข้า3 เดือนนี่แหละตอนตัวใหญ่
โอ้ใหญ่ไวแท้
เป็นลูกของเจ้านโมเจ้านโมเป็นลูกบิ๊กอุทัยครับควายพระอาจารย์นะครับตัวนี้ ครับ ตัวใหญ่ๆใส่ยักษ์จังสีนี่ก็คือว่าบ่ควรพลาดครับผม ผู้ใดหาเก็บนี่ก็คือว่า เป็นควายให้ลูกดีไหมครับบ่าวต้อมให้ลูกมาทั้งไทยครับเอ้ยเพิ่นให้ไงครับเอ้ยเพิ่นน่ะ
ครับ เอาพี่น้องเบิ่งกระโลดว่าอยากสาธยายครับควายมันใหญ่เต็มตาเต็มกล้องไปเบิดเลยครับ
ครับ แม่นเพิ่นเป็นไทยเบิดแล้วเทั้งเขาเทั้งหยังเป็นเบิดแล้วแค่ว่าสีท่านได้มาเสีย ครับเบื้องหน้าเขาเหรอครับบ่าวต้อม หน้าโหนกกระโหลกหัวโตครับผมเลี้ยงง่ายกินเกี้ยงเชื่องครับนิสัยดี
โอ้นิสัยเพิ่นคือเชื่องแท้พี่น้องนู่นแหละครับ
แม่นครับแม่น
พี่น้องเบิ่งอกเผาเบิ่งกระดูกแข้งขาเอาเบิ่งให้ชัดเจนเด้อครับพี่น้อง ควายราคานี่ไส้นี่แบบนี้เด้อพี่น้องผมอยากให้พี่น้องมาเบิ่งหน้าคอกกับทางฮ้อยนุครับ เอายางวนให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ
มันก็อยากแดดแน่เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ไปลูกไป เกียกี้บ่มีโอกาสในครอบครองครับเมื่อเดี๋ยวนี้มันถูกลงแล้วราคาพอจับต้องได้แล้วก็บ่ควรพลาดโอกาสครับผมตัวแบบนี้
เนาะฮ้อยนุเนาะ เอาให้นูเดี๋ยวทวนละเอียดคร่าวๆอีกจักหน่อยนะครับ
ครับผมตัวนี้เป็นลูกเป็นควายลูกผสมสายดาวซีพีนะครับเด้อ มีลูกเดินตามตัวหนึ่งเป็นลูกตัวเมียครับเป็นลูกเจ้านโมครับเจ้านโมเป็นก็คือตัวนี้ก็ว่าไงคือหลานบิ๊กอุทัยครับผม <coughs> ฮ้อยนุเปิดราคาไว้ 320,000 บาทครับผม สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจโทรหาฮ้อยนุนะครับเด้อฝากเบอร์โทรอีกแค่หนึ่งครับ 0929676988 ครับผมไปเบิ่งตัวต่อไปครับบ่าวต้อมครับ
นี่คือรายการที่2นะครับ
ครับผมรายการที่2ครับแม่ลูกลูกตัวผู้ครับผมเป็นควายโคตรทรงลูกเลยครับ นี่ครับบ่าวต้อมครับตัวนี้ผู้ใดอยากได้ควายไงควายยักษ์คือเจ้าสัตว์ดำนี่ครับบ่ควรพลาดครับผมเกิดจากแม่ไส้ยักษ์ครับผม
พอเป็นตัวไหนครับพี่นุ
พอเพิ่นก็คือกระทิงผู้ครับผมเจ้ากระทิงผู้ครับตัวนี้ ลูกเจ้ากระทิงผู้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ
แม่กะใหญ่พ่อกะใหญ่
ครับ
มันสิไปใส่รอดครับพี่น้อง
แม่นครับผม
ฮ้อยนุเปิดให้พี่น้องแพงบ่ครับ
ไอ้คู่นี้ผมเปิดไว้ 250,000 บาทครับผม
ราคาแม่ลูก
แม่สูง153นี่ครับบ่าวต้อม
ราคาแม่ลูกเนาะ
ครับผม
เอาให้นูขันพี่น้องเงินมาถึงได้ให้แยกบ่ครับ
ก็แยกได้อยู่ครับเสี่ยวไปทั้งสองแต่ว่ากับเพราะอยากแยกดอกแต่ว่า ขันขายลูกแล้วแม่ก็ขายยากไหม
โอ
ขันขายแม่แล้วลูกก็ขายยากจังเสียนะก็อยากให้เป็นน้ำกันล่ะครับเพิ่นเกิดมาน้ำกันไหมครับ
เพิ่นเซานมไปให้นู
ไอ้เพิ่นกะเศร้าแล้วครับห่างๆแล้วเพราะว่าลูกเพิ่นได้เดี๋ยวนี้ก็10 เดือนแล้วครับนี่ครับ
ป้าพี่น้อง
เดี๋ยวครับเบิ้งแข้งเบิ้งขาครับผม
กระดูกแข้งขาใหญ่ครับไหมครับหัวโหนกใหญ่ครับ
อนาคตนี่ก็คือว่าบ่ต้องห่วงครับทั้งตัวใหญ่ทั้งเขาใหญ่ล่ะครับนี่ครับ เพิ่นมาทางไทยหลายแล้วนะ
โอ้พี่น้องสะอ่อนครับ
ครับตัวนี้ผู้ใดอยากไปเฮ็ดพ่อพันธุ์คุ้มฝูงสายต่างเนี่ยก็บ่ควรพลาดครับมองไว้โลดครับเจ้าสัตว์ดำครับตัวนี้ผมว่าบ่แพ้ครับผม
เอามาเบิ่งแม่ชัดๆครับพี่นุ
ครับผมนี่ก็คือแม่เพิ่นครับแม่กุศมาครับผม
ความสูง150ไหนครับ
153ครับตะกี้เพิ่นว่า155แล้วครับแต่ว่ามันก็ท้องไงไหมมาต้อมท้องเขา6 เดือนแล้วเด้ครับเนี่ย
อุ้ยห่างไหมพี่น้อง
ท้องกับเจ้าเขาดินได้6 เดือนแล้วครับ
เอาเบิ่งชัดๆก่อนพี่น้อง
ครับแม่ลูกเพิ่นก็ไปเล่นน้ำมูแล้วครับเอาเห็นเนี่ยแล้วเนาะลูกมันเนาะบ่าวต้อมเนาะ
ผมสอนไหมครับ ครับ
ไปหาแม่ลูกหลาไป
อ่ะเดี๋ยวเบิ่งหน้าตาครับ พี่น้องครับสวัสดีหน้าตาเพิ่น
ครับนี่แหละครับกล้วยแม่ใหญ่ๆใส่ยักษ์ๆครับผม
คือยังค่อยผูดเนาะฮ้อยนุเนาะ
ครับเพิ่นข้อใหญ่ครับข้อใหญ่ตัวใหญ่แล้วก็ที่สำคัญนี่แหละครับว่าต้อมการส่งลูกนี่แหละครับ ขนาดลูก10 เดือนตัวสิท่อแม่เลยไหมว่าต้อม ผมก็งึดอยู่ดอกควายยังสิกระได
เบิ่งเพิ่นนี่ใหญ่หลายก็ยังค่อยผูดเนาะฮ้อยนุเนาะ
ครับผม
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ของใหญ่ของยักษ์ของแท้ครับเอาย่างให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ
ครับเอา ครับทีมงานย่างพี่น้องเบิ่งครับผม
เอาพี่น้องเบิ่งเด้อครับควายใหญ่ๆใส่ยักษ์ใส่ย่างเป็นจังไดเบิ่งเอาครับ
ครับนี่แล้วใส่ใหญ่ๆยักษ์ๆครับผม ลูกเพิ่นห่วงเล่นครับเชื่องครับลูกเพิ่นครับเหมาะสำหรับเฮ็ดพ่อพันธุ์ครับผมตัวนี้
เอาย่างเลยครับย่างเลย
ครับ นี่แหละครับควายแม่ใหญ่ๆใส่ยักษ์ๆครับ
โอ้เป็นยางน้ำกลนแม่ดีเนาะให้นูเนาะ
แม่นครับผม
มาเลยครับ
ลูกเพิ่นมีแต่บัก160แล้วครับอยู่คอกเก่าเพิ่นบ่ให้นะพ่อต้อม
แต่ก่อนนี่คือซื้อขายเป็นล้านเนาะให้นูเนาะ
โอ้กะเขาเจ้าก็ซื้อกันเป็นล้านเฮือนนะครับควายแบบนี้ก็ได้
เอาให้นูครับเดี๋ยวทวนละเอียดคร่าวๆให้พี่น้องได้ฟังอีกรอบครับ
ครับผมตัวนี้เป็นควายแม่สายลูกผสมนะครับเด้อมีลูกเดินตามตัวหนึ่งเป็นลูกตัวผู้เป็นลูกเจ้ากระทิงผู้ครับอนาคตพอพันเงินล้านครับผมไอ้ ส่วนสูง 153ครับฮ้อยนุเปิดไว้ในราคา 250,000 บาทครับผม
ตัวลูกเพิ่นสูงบ่ครับให้นุ
ลูกเพิ่นก็บ่แม่น137 38หรอกบ่ครับใหญ่อยู่เด้ครับลูกเพิ่นก็ได้ กับควายน้อยๆมันวัดกันยังบ่ได้ครับเพิ่นว่าวัดกันที่พันธุกรรมไหมครับบัดตอนเพิ่นได้อายุครับผม
เนาะให้นูเนาะ เอาให้นูมีหลายโคมเนาะไป
ครับผม
อีกโคมไหมครับ
มีสีโคมครับไปเบิ้งครับ
เอาไปนูนี่คือรายการที่3นะครับ
ครับรายการที่3ครับควายตัวนี้เพิ่นตกน้ำเลี้ยงเนี่ยเป็นควาย ลูกผสมเพื่อนครับตัวนี้ครับ
โอ้แต่ว่าลำตัวเพิ่นยาวเลยครับพี่นุ
ครับลำตัวยาวครับตั้งแต่อ้วนนี่ก็ใหญ่ครับกันครับตัวนี้ก็แม่ลูกครับผม
โอ้แม่ลูกตัวผู้ตัวเมียครับ
ลูกตัวผู้ครับเป็นลูกเจ้าทองสุกครับผม ตอนนี้ท้องกับควายดอนครับท้องกับมังกรฟ้า3
ป้า
เดือนแล้วครับผมเอกสารครบครับทั้งแม่ทั้งลูกครับ
เพิ่นสูงบ่ครับพี่นุ
สูง152ครับผม
ตัวลูกเพิ่นนะครับ
ลูกเพิ่นก็138ครับ
โอ้ลูกเพิ่นแม่พี่น้อง
ลูก 10 เดือนสูง137 38ครับบ่าวต้อมรับประกันความสูงให้ลูกผมวัดแล้วครับ
ลูกเพิ่นได้ถึงทางพ่อทางแม่นะครับ
ครับผม
เพราะว่าอย่างได้ความสูงความยาวไหมครับพี่นุ
แมนสูงใหญ่ยาวลึกครับผม
โอ้สิซ้ำแม่นะครับพี่น้องมึงดูล่ะ ฮ้อยนุเปิดให้พี่น้องแพงบ่ครับ
ตัวนี้ผมเปิดไว้ 135,000 บาทครับผม
เอ้าขึ้นราคาพอฟังนะครับฮ้อยนุ
ก็ตามสภาพครับแม่เพิ่นบ่ทันได้อ้วนปานใดไหมครับ
โอ
แต่ว่าแม่รับประกันท้องครับตรวจอุลตราซาวด์เรียบร้อยครับผมมีคลิปวิดีโอการตรวจยืนยันครับ
้ ตัวนี้เพิ่นยานมไปครับฮ้อยนุ
ยังกินอยู่ครับผม
ยังกินอยู่เนาะ
ครับกินแน่ห้างแน่ขันสิยาก็ยาได้แล้วครับ
โอ้คันพี่น้องเงินบ่ฮอดบ่ถึงเนาะฮ้อยนุเนาะ
ครับ
แยกเอาเนาะ
แม่นก็แล้วแต่ครับคันเอาไปได้ทั้งแม่ทั้งลูกก็ดีไหมครับแต่คันตัวผู้นี่ผมก็ คันเฮาไปทั้งแม่คันเลี้ยงไงแล้วก็สิเสื่องแม่จังซี่นะ
ครับ
ก็แล้วแต่ผู้ใดมักแม่ก็แม่ผู้ใดมักลูกก็เอาลูกครับ
ได้ครับฮ้อยนุ เอาพี่น้องครับแนะนำเด้อคันพี่น้อง กำลังหาอนาคตพ่อพันธุ์สายตั้งนะครับที่ได้ทั้งความสูงความยาวนะครับ นี่ครับพี่น้องเพิ่นได้ทั้งความสูงความยาวนะครับเป็นพ่อพันธุ์สายตั้งได้เลยครับปรับความสูงพัฒนาความยาวได้ครับ
ครับเดี๋ยวทีมงานจูงวนให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ
นี่ครับพี่น้อง มายาวเลยครับมาเลย ครับพี่นุตัวเลียดคร่าวๆให้พี่น้องฟังอีกรอบนะครับ
ครับผมตัวนี้เป็นแม่ลูกผสมนะครับเด้อท้องกับเจ้ามังกรฟ้าครับมังกรฟ้าเป็นควายเผือกครับผมไอ แม่สูง152ครับมีลูกเดินตามตัวหนึ่งเป็นลูกเจ้าท้องสุกครับผม
ราคาให้นุเปิดไว้หลายปานไหนครับ
เปิดไว้ 135,000 บาทครับผมหรือว่าสิแยกก็ได้ครับผมลูกก็ยังกินนมแหน่บ่กินนมแหน่เด้อครับเด้อผู้ใดอยากได้ควายใส่ใหญ่ๆไว้ไปพัฒนาบ่ควรพลาดครับแม่นี่ครับ
ครับคันพี่น้องมักเด้อพี่น้องมีตัวไหนสู่ตัวไหนให้คุยกับทางฮ้อยนุครับหรือผมทายว่าชัดเจนหม่องใดครับให้มาเบื้องหน้าคอกกับทางฮ้อยนุที่อยู่ให้ไว้ครับไปให้นุไปเบื้องอีกคมไหมครับ
ครับ
ครับพี่นุนี่คือรายการที่4เนาะครับ
ครับรายการที่4ครับผม ไอ้แม่เป็นควายมูร่าห์ครับผมส่วนสูง 155ครับผม
เพิ่นมีลูกเดินตามตัวนึงเนาะ
ครับเดินตามตัวนึงเป็นลูกตัวผู้ครับตัวนี้ก็คืออนาคตพ่อพันธุ์ได้เลยครับ เพิ่งจะได้10 มื้อนี้ได้ครับบ่าวต้อมครับ
อู้คือไงนะครับพี่นุ
ครับเมื่อบ่าวต้อมมาตอนนั้นก็คือเพิ่งคลอดพอดีเนาะครับเนาะ
ป้าพี่น้องควาย10 มือไงครับ
ครับ10 มื้อยังไงเลยครับ
พี่น้องสังเกตเบื้องพวงนมเพิ่น
ครับ
โอ้โห
พวงนมกับหางเงาครับ หางพวกบักใหญ่เงาขนาดหางกระดูกใหญ่อ่างใหญ่ครับ น้ำนมดี
โอ้พี่น้องอย่าจะวางไหนเนาะเบิ่งกระโดดครับ <laughs> ไงคักไปให้นุ พี่น้องครับคันพี่น้องมักสายนี้เด้อแนะนำเลยครับแม่แยงสี่ พัฒนา ขึ้นมานี่ผสมตัวใดออกมาตัวนั้นก็ได้เป็นควายยักษ์เลยครับ
แม่นครับลูกเพื่อนนี่มีแต่ใหญ่ๆ
จังสี่เด้อให้นุเปิดให้พี่น้องแผงบ่ครับ
เปิดไว้ 175,000 บาทครับผม
โอ้ให้นุตะกี้เนาะ
แต่เมื่อกี้ผมซื้อมา 350,000 ครับพวกตัวนี้
ต่อให้นุก็ได้ขายลูกบ่ครับ
<laughs> ได้ขายลูกไปแล้วครับ2 ตัวแล้วครับ
อ๋อ ป้าพี่น้องครับคันพี่น้องมีทุนจากน้อยเด้อคันมักสายนี่นะครับ ผมแนะนำเลยครับ เพิ่นให้ลูกดีครับพี่น้อง
แม่นให้ลูกไงลูกหนาดี ลูกก็เฮ็ดพอพันธุ์ได้ เที่ยวนานี่ได้ตัวแม่แท้เที่ยวนาเนี่ย
อ่ะมาเบิ่งหน้าตาครับ พนุเพิ่นมีซื้อปะครับ
ตัวนี้ซื้อทองม้วนครับผม
ทองม้วนนะครับ พี่น้องเบิ่งเขาเพิ่นหน้าตาเด้อครับ กระดูกแข้งขาครับพี่น้องบ่ต้องห่วงครับใหญ่เล็บหนานะครับ พวกหางแม่ฮ้อยนุ
ครับหางเพิ่นยาวครับลากพื้นพุ่นละหางเพิ่นน่ะ
โอ้หางยาวคักพี่น้องปานเส้นผมเลยนะครับ ใหญ่หนาลึกคักเนาะฮ้อยนุเนาะ
แม่นครับใหญ่หนาลึกครับควายตัวนี้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยบันไทยบ่ต้องห่วงครับ ใหญ่ <laughs> ใหญ่คักนะครับพวกหางกับยาวลึกคักลากดินเลยครับหางเพิ่น เอายางวนให้พี่น้องในเบิ้งทางยางทางเดินเพิ่นนะครับควายใส่ยากแบบนี้ครับ
นี่ครับบ่าวต้อมควายใหญ่ๆลึกๆจังซี่ครับหายากอยู่เด้ครับควายสิไอ้ตัวอ่างพวงนมเบิ่งครับพวงนมเพิ่นบักใหญ่เลยพวงนมเพิ่น
ใหญ่เลยฮ้อยนุ
แม่นครับ
ปกติแล้วที่ผมเคยไปทายเด้อครับพี่น้องก็จะเป็นควายสายเดียวกันนะครับ แต่ว่าหักเนื้อโตเพิ่นบ่ได้หนาไปลึกสิไหมครับ
แม่นครับอันนี้อ่างใหญ่หนาลึกให้ลูกดีครับผม
ครับ เอาไอ้หนู ทวนละเอียดคร่าวๆอีกน้อยครับก่อนที่จะปิดคลิปครับ
ครับผมตัวนี้ก็คือควายมูร่าห์ครับผมส่วนสูง 155ครับเพิ่นสิเด่นเรื่องเป็นน้ำนมเนาะบ่าวต้อมเนาะเฮามาพาไทยก็ออกมาไทยเนี่ยก็คือว่าเพื่อสิพัฒนาควายให้มันใหญ่ขึ้นไหมครับเฮามีแม่บอกใหญ่ๆบ่ต้องลงทุนหลายเนาะครับเนาะ
ครับ
ไอ้ตัวนี้เป็นแม่ลูกลูกตัวผู้ครับลูกเป็นลูกเจ้าเพชรภูพานครับผมฮ้อยนุเปิดราคาไว้175,000 บาทเด้อครับเด้อพี่น้องท่านใดสนใจโทรหาฮ้อยนุครับผม ครับก็ตัวสุดท้ายของรายการแล้วเนาะบ่าวต้อมเนาะก็ฝากพี่น้องไว้คือเก่าเหมือนเดิมครับผมซื้อขายแลกเปลี่ยนงัวควายครับผมให้คิดฮอดคิดถึงฮ้อยนุเด้อครับเด้อไอ้
ครับผม
หรือว่า ซุมนี่ผู้ใดมีควายน้อยอยากได้ควายใหญ่ก็มาเปลี่ยนกันได้ครับขันเงินบ่พอเปลี่ยนเอาเงินเติมหรือว่าให้ผมเติมก็ได้ขันแม่นของผมราคาหน่อยกว่าเนาะ ครับ
ครับ
ก็ฝากเบอร์โทรไว้นะครับเด้อ 0929676988 ครับผมเบอร์โทรฮ้อยนุครับหรือสิเป็นติดต่อทางเบอร์ไลน์ก็เบอร์เดียวกันครับหรือเป็น Facebook ไก่เฮียนุควายซิ่งเด้อครับเด้อ ครับผมมื้อนี้ก็ขอขอบคุณทีมงานบ่าวต้อมและที่ผู้มาจับควายให้เด้อครับเด้อขอบคุณและสวัสดีครับ